สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะคะ อันนี้จะเป็นเช้าวันที่2นะคะของน้องปอนที่อยู่ที่ลาวนะคะ ก็ เอ๊ะ2หรือ3เนี่ยน่าจะ2เช้าวันที่3บอค่ะ ที่อยู่ที่นี่นะคะทุกคนก็ได้ร่วมทริปเที่ยวนะคะกับพี่ๆเนาะก็จะมี พี่โจ ป๋าโจ แล้วก็มีพี่องอาจนะคะมีพี่ชาญชัย3ท่านนี้จะเป็นกูรูสายเที่ยวนะคะเป็นยูทูบเบอร์ สายเที่ยวรุ่นบุกเบิกเลยเนาะ ในไทยที่ ถ้าพูดถึงใครๆก็รู้จักนะคะ เราก็รู้สึกว่ามันไม่เงียบเหงานะถ้าเรามากับแบบว่าคนที่เขาเคยมาเที่ยวเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันสบายใจแล้วก็เที่ยวแบบสนุกเพราะว่ามีเพื่อนๆ ตอนมาที่แรกกับพี่ก้าวก็งมซาวกันว่าเอ้ยเราจะไปที่ไหนอะไรยังไง แต่ว่า พอพี่ๆเขามาเที่ยวเนี่ยแล้วเราได้เที่ยวด้วยกันเนี่ย ใน1ใน2วันเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากแบบที่คิดนะคะเราแบบว่า เที่ยวแบบชิลๆ แต่ว่าถ้าเราแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเช่ารถเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบไปสบายนะแต่ว่า ก็อยู่ที่ราคา200 บาทต่อวันเนาะ มอเตอร์ไซค์นะคะแต่ถ้าเรากลัวที่มันแบบว่า ถ้าเรากลัวมันหายเราก็ไม่ต้องเช่า ก็เดินเอาเพราะว่าการขับรถเนี่ยมันจะขับ ยากกว่าแถวบ้านเรา พี่ชันชัยบอกว่าเดี๋ยวเราปั่นจักรยานกันไหม ก็คือเช่าจักรยานแล้วก็ปั่นนะ นี่ก็วันนี้ ที่แรกเนี่ยน้องปอนเรียกว่าพี่โจ ค่ะพี่ชาญนะแต่ว่า พี่โจเนี่ยบอกว่าเรียกป๋าเถอะเรียกป๋าเถอะเพราะว่า ก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกับลูกชาย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีลูกชาย ของป้าโจตามมาด้วยค่ะทุกคนโอ้โห คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า พี่เล็กนะคะแฟนพี่โจเนี่ย กับพี่องอาจเนี่ยต้องเดินทางกลับวันนี้นะคะด้วย เนื่องด้วย ธุรกิจต่างๆเนาะ ก็ยังเหลือใครอะ ป๋าโจ ลูกชาย แล้วก็ ส่วนแฟนของลูกชายป๋าโจเนี่ยก็จะเป็น นักร้อง ในวงของ ใบปอนะคะ บ้านเราเนาะดาที่ดังๆอะนะ เป็นนักร้องร่วมวง แล้วก็จะมีน้องปอนพี่ก้าวพี่ชาญนะ ก็คือเราคุยกันว่า ที่แรกนะ ตอนมาที่แรกเนี่ยบอกว่า วันแรกเนี่ย เราจะอยู่กันที่นี่ แล้ววันต่อไปเราจะไป ที่เวียงจันทน์ แต่ตอนเนี้ย เรายังไปไม่ถึงเลยนะ3 วันแล้ว ทุกคนดูฝั่งทางด้านนี้ ฝั่งทางด้านนี้เนี่ย เราอยู่ในซอยที่ติดกับบิ๊กซีนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นที่พักเป็นร้านกาแฟ แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยชิมนะร้านเนี้ย เหมือนว่าจะมีรถออกมานะ ทุกคนจะเห็นว่า มีจักรยานยนต์เยอะมากเลย เพราะว่า เขาไว้ให้เราเช่านะคะทุกคน ก็เราไปดูมาแล้ว ก็จะมีแค่ที่นี่ที่เขามีรถให้เราเช่านะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยจะไม่มีเลย นี่คือตอนเช้าๆ เราก็เจอปัญหาแบบว่า ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยต้อง ถ้าเรามาที่นี่เนี่ยต้องซื้อซิมลาว ใช้ หรือว่าแบบว่าใช้ Wi-Fi จากที่พักอะไรแบบนี้ ถึงจะเล่นเน็ตได้ เราก็จะ หาที่ที่มีสัญญาณแล้วก็อัพคลิปทิ้งไว้ ซึ่งมันก็ นานพอสมควรนะ เพราะว่า มันจะไม่แรงเท่าที่โน่น แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลย นี่เรามาเจอวัดนี้เรายังไม่เคยเข้าไปเลยนะทุกคน ทรงผมตอนเช้าๆของน้องปอนนะ อันนี้คือเดินออกมาคนเดียวเลยนะ เพราะว่า ไม่น่าจะ มีอะไรเพราะว่าที่นี่ผู้คนเขาเป็นมิตร อันนี้คือ วัดจันทบุรี มีช้างแหละ เห็นเปล่า วัดจันทร์นะวัดจันทร์ จะมีช้างอยู่ หน้าวัดนะคะ อยู่หน้ารั้ว จนสุดเขตวัดเลย นี่เห็นไหม ก็จะมีรถโดยสาร มี นักท่องเที่ยวเนาะ มาเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเป็นวัดที่ ใหญ่สวยมากเลย แต่ว่าเรายัง ไม่พาเข้าไปดีกว่า เดี๋ยวแต่ว่าเราจะพาดูด้านหน้าก่อน นี่ เราจะยังไม่เข้าไปเพราะว่าเราต้องรอไกด์นำเที่ยวของเราก่อนเนาะ ซึ่งก็คือพี่ๆนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า วัดตรงไหน เข้าได้เข้าไม่ได้ สะออนแต่สะออนสะออนก็คืออิจฉานะนี่ ตู้ ATM ตู้ที่ ATM ตรงนี้เยอะมาก เมื่อวานนะคะ พี่เล็กได้ กดเงินสดให้เราดูที่ตู้เนาะ ก็คือเราสามารถใช้บัตรไทยเนี่ย เสียบเข้าไป แล้วก็กดเป็นเงินกีบออกมาใช้ได้เลย เขาก็จะหักค่าธรรมเนียม แล้วแต่ธนาคาร แล้วแต่ธนาคารที่ใช้เนาะ ค่าธรรมเนียมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 180 บาทค่ะ อันนี้ก็คือ บอกกับพี่ก้าวไว้แล้วว่า แยกกันถ่ายคลิปนะ เราก็มาถ่ายคลิปใกล้ๆ ใกล้ๆที่พักไม่ไกลมากก็คือ อยากเดินด้วย บิ๊กซี บิ๊กซีลาว บิ๊กซีน้อย วันนี้เราอาจจะเปลี่ยนที่พักหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ ก็ติดตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ